หลวงที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการคัดเลือกที่ร่วมมือกันนะคะทั้งระหว่างของกองทัพอากาศแล้วก็กรมทางหลวงเนื่องจากว่าเป็นถนนที่มีความพร้อมนะคะเป็นถนนที่มีความพร้อมทั้งความแคบแล้วก็ความกว้างที่เหมาะสมที่สามารถจะลงเป็นถนนยุทธศาสตร์ได้ในเรื่องของตามภารกิจแล้วก็ยุทธศาสตร์ของเครื่องบินขับไล่กริปเพนนะคะก็เดี๋ยวชมภาพประวัติศาสตร์นะคะอีกสักครู่นะคะให้เห็นกันตรงนี้เลยนะคะเป็นภาพบรรยากาศสดๆค่ะ